พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและเลวไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไปสิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหมอย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดีตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิทะลุมิติมายา ตอนที่ 69 ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดและสายดับ
ปุ่มไหนล่ะกดแล้วไม่เห็นประตูจะเปิดเลยสักปุ่ม
กดไปเถอะเราไม่มีทางเลือกแล้วมันต้องได้สักปุ่มล่ะนะ
ข้าว่าพวกเราพังประตูกันออกไปเลยเถอะก่อนที่เราจะถูกไฟช็อตชักแงกๆอยู่ในนี้
ปุ่มก็ไม่ใช่
ข้าเห็นด้วยพวกเรารวมพลังพังประตู
1 2 3
ยาย
โอ้ย
ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์จริงๆด้วย พวกข้ากลับมาแล้วขอรับซาลาเปาอยู่ไหนซาลาเปาอยู่ไหนข้าหิว
โอ้ยเจ้าปันนี่ก็ห่วงกินตลอด
ถ้าไม่ห่วงกินก็ไม่ใช่เจ้าปันนะสิ
เอ้าเป็นยังไงบ้างพวกเจ้าทั้งสามได้เรียนรู้อะไรในด่านปฏิจจสมุปบาทบ้าง
ข้า
พูดก่อนไม่ข้าบอกว่าข้าขอก่อนไงเล่าข้าก่อนข้าก่อน
เอาค่อยๆพูดไม่ต้องแย่งกัน
ท่านอาจารย์ข้าได้เรียนรู้เรื่องชรามรณะชาติภพอุปาทาน
ส่วนข้าก็ได้เรียนรู้เรื่องตัณหาเวทนาผัสสะอายตนะ
แล้วก็ต่อด้วยนามรูปวิญญาณสังขารอวิชชา
แล้วที่ร้ายสุดๆอยู่เบื้องหลังคืออาสวะอนุสัย
ใช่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 
เก่งมากที่เจ้าผ่านด่านปฏิจจสมุปบาทมาได้สิ่งที่เจ้าได้เรียนรู้นั้นท่านพระสารีบุตรเถระได้ถ่ายทอดไว้ในส่วนของสัมมาทิฏฐิสูตรคือการเรียนรู้ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้นคือมีเหตุและผลที่โยงกันอยู่อย่างเมื่อมีชรามรณะคือการแก่การตายเกิดขึ้นเหตุของการแก่การตายนั้นเกิดจากอะไรก็มีเพราะชาติคือความเกิดนั่นเอง
ใช่แล้วขอรับ ถ้าไม่มีการเกิดก็ไม่มีการแก่ การตายเกิดขึ้น
เก่งมากศิลา แล้วชาติคือความเกิด เกิดขึ้นได้เพราะอะไร ก็เพราะภพคือความเป็น ภพมีเพราะอะไร ก็เพราะอุปทานคือความยึดถือ อุปทานมีเพราะอะไร ก็เพราะตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ตัณหามีเพราะอะไร ก็เพราะเวทนา เวทนามีเพราะอะไร ก็เพราะผัสสะความกระทบผัสสะมีเพราะอะไร ก็เพราะอายตนะหก อายตนะทั้งหกมีเพราะอะไร ก็เพราะนามรูป นามรูปมีเพราะอะไร ก็เพราะวิญญาณ วิญญาณมีเพราะอะไร ก็เพราะสังขาร สังขารมีเพราะอะไร ก็เพราะอวิชชา อวิชชามีเพราะอะไร ก็เพราะอาสวะอนุสัย
นี่แหละคือปฏิจจสมุปบาทคือธรรมที่อาศัยกันบังเกิดขึ้นเหมือนลูกโซ่แต่ละอันที่เกี่ยวเนื่องกันไปอวิชชาก็เท่ากับเป็นลูกโซ่อันหนึ่งสังขารก็เท่ากับเป็นลูกโซ่อันหนึ่งท่านพระสารีบุตรเถระได้อธิบายว่าลูกโซ่แต่ละอันก็เกี่ยวข้องกับสี่อย่างเทียบเคียงกับอริยสัจสี่เช่น รู้จักทุกข์ รู้จักสมุทัยเหตุให้เกิด รู้จักความดับ รู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับเป็นต้น
อ๋อ เข้าใจแล้วขอรับ
สิ่งที่เจ้าเรียนรู้เรียกได้ว่าเป็นปฏิจจสมุปบาทสายเกิด
เอ๋สายเกิด
เอ๋สายเกิด
ถ้ามีสายเกิด งั้นก็ต้องมีสายดับด้วยใช่ไหมขอรับ
ใช่แล้วศิลาปฏิจจสมุปบาทมีสายเกิดเมื่อเกิดขึ้นมาก็เกิดทุกข์ส่วนสายดับก็จะทำให้ดับทุกข์
เอ แล้วสายดับนี่เริ่มต้นจากไหนหรอเจ้าคะ
ตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระต้นสายของปฏิจจสมุปบาทสายดับเริ่มต้นที่อาสวะ
อาสวะนี่ร้ายจริงๆ อยู่เบื้องหลังทุกอย่างเลย
ตอนแรกข้าก็นึกว่าเป็นอวิชชาซะอีก
ศิลาระวังข้างหลัง
เฮ้ย เจ้าอาสวะบุก เฮ้ยไม่ใช่แค่อาสวะนี่มากันหมดเลย
อ๋อ
ศิลาไม่ต้องกลัวเจ้าจัดการเลยส่วนข้าหนีก่อนละ
ฮะ
โถเอ้ยพวกเจ้าก็กลัวกันไปได้นี่มันเป็นแค่ภาพไม่ใช่ตัวจริงสักหน่อย
โถท่านอาจารย์หลอกให้ข้าตกใจหรอกเหรอเนี่ย
<laughs> พวกเจ้านี่ก็ขี้ตกใจเหมือนกันนะใจเย็นๆเอาข้าพัดให้
แล้วตกลงปฏิจจสมุปบาทสายดับมีขั้นตอนยังไงหรอเจ้าคะ
การที่สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นได้ต้องมีเหตุปัจจัยในทางกลับกันสิ่งต่างๆก็ดับหายไปหรือไม่เกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยเพราะอาสวะดับ อวิชชาความไม่รู้จึงดับ เพราะอวิชชาดับสังขารอารมณ์ปรุงแต่งจึงดับ เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับเพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับ เพราะนามรูปดับอายตนะหกจึงดับ เพราะอายตนะหกดับ ผัสสะความกระทบจึงดับ เพราะผัสสะดับ เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆจึงดับ เพราะเวทนาดับตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากจึงดับ เพราะตัณหาดับอุปาทานความยึดถือจึงดับ เพราะอุปาทานดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับชาติจึงดับ เพราะชาติดับชรามรณะจึงดับ
โห
โห
อย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่เอง
ทุกตัวเกี่ยวเนื่องกันหมดเลยพอตัวหนึ่งหายไปอีกตัวก็หายตาม
แล้วทำยังไงเราถึงจะดับปฏิจจสมุปบาททั้งหมดนี่ไม่ให้เกิดขึ้นมาได้อีกล่ะขอรับ
เจ้าก็ต้องแจ้งในนิโรธและรู้ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ด้วยการเจริญมรรค
นิโรธ
นิโรธ
มรรค
มรรค
ถูกต้อง พวกเจ้าจะได้เรียนรู้แน่นอนแต่ยังไม่ใช่วันนี้ รีบไปพักผ่อนกันได้แล้ว
โหยก็ได้ขอรับ
ดีเหมือนกันข้าน่ะหิวจนไส้จะขาดแล้วขืนเรียนต่อข้าต้องเป็นลมแง
เจ้าป่านนี่ล่ะก็เรื่องกินสำคัญกว่าเรียนเสมอ
<laughs> คำธรรมคำไทย
คำทำคำไทย เฮ้ย
เป็นอะไรไปศิลาหน้าหงิกมาเชียว
ก็เจอคนพูดไม่ดีใส่นะสิฟังแล้วหงุดหงิด
หงุดหงิดแบบนี้แปลว่ามีปฏิฆะเกิดขึ้นแล้ว
ปฏิฆะอะไรข้าไม่เข้าใจ
ปฏิฆะแปลว่าความกระทบกระทั่งอย่างเจ้าได้ยินคำพูดไม่ดีคำพูดพวกนั้นมากระทบกระทั่งใจเข้าทำให้หงุดหงิดขัดใจขึ้นมาไงล่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วแล้วถ้ามีปฏิฆะเกิดขึ้นมันจะส่งผลร้ายอะไรไหมเจ้าปัน
ถ้าหยุดแค่ปฏิฆะเจ้าก็จะแค่อารมณ์เสียแต่ถ้าปล่อยให้โกรธแรงขึ้นมากๆก็กลายเป็นความพยาบาทอยากทำร้ายใครต่อใครได้
น่ากลัวแฮะงั้นหายอารมณ์เสียดีกว่า
ดีแล้วดีแล้ว
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำธรรมคำไทย ในตอนต่อไปศิลาเจ้าปันกันถูกส่งไปพบกับอาจารย์คนใหม่เพื่อเรียนรู้เรื่องสำคัญเรื่องสุดท้าย อาจารย์คนใหม่เป็นใครและจะสอนเรื่องอะไรถ้าอยากรู้ต้องติดตาม